สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปแนวทางการจัดเตรียมเอกสารเพื่อยื่นคำขอในระบบ e-submission ค่ะ โดยจะมาแนะนำใน สอง ส่วนหลักใหญ่ ๆ นะคะ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือ แนวทางการกรอกข้อมูลในระบบ e-submission นะคะ กับส่วนที่ สอง ก็คือ การจัดเตรียมเอกสารในระบบ e-submission ค่ะสำหรับแนวทางการกรอกข้อมูลในระบบ e-submission นะคะ ค่ะ เมื่อเราเข้ามาในหน้ากรอกข้อมูลแล้วนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ เราก็จะต้องกรอกเป็นอีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต่อมาก็คือเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ที่เป็นชื่อภาษาไทย แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ โดยถ้าเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ภาษาไทยนะคะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น home use หรือใช้ตามบ้านนะคะ หรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประกาศเฉพาะเนี่ย ก็คือต้องให้ระบุชื่อภาษาไทยด้วยนะคะ โดยก็คือให้ระบุชื่อสามัญ ชื่อการค้า แล้วก็ชื่อรุ่นตามลำดับนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น professional use นะคะ ไม่ต้องระบุชื่อภาษาไทยเลย แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ จะต้องสอดคล้องตามฉลาก ตามรายการ item ตาม Declaration of Conformity แล้วก็ Letter of Authorize นะคะ โดยถ้าหากผลิตภัณฑ์ของท่านมีการจัดกลุ่มเป็นแบบ System หรือ Set ชื่ออาจจะไม่ตรงกันก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะสำหรับชื่อสามัญเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็คือระบุเป็นภาษาอังกฤษ โดยระบุให้สอดคล้องกับ จี เอ็ม ดี เอ็น นะคะ ชื่อและที่ตั้งเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ต้องระบุให้สอดคล้องกับ ดี โอ ซี หัวข้อ Name and Address of Product Owner นะคะ ข้อบ่งใช้นะคะ ก็ให้ระบุให้สอดคล้องกับฉลากหรือเอกสารกำกับนะคะ โดยขอให้ระบุเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้ามาจากผู้ผลิตจากต่างประเทศ รายละเอียดเครื่องมือแพทย์เช่นกันนะคะ ก็คือให้ระบุจากฉลากหรือเอกสารกำกับหรือ user manual หรือตรงไหนก็ได้นะคะ ที่ระบุว่าเครื่องมือแพทย์เนี่ยมีลักษณะทั่วไปอย่างไร รายละเอียดจำเป็นที่ต่างๆเพื่ออธิบายว่าทำงานได้อย่างไรนะคะ โดยก็ขอให้ระบุเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้ามาจากผู้ผลิตจากต่างประเทศ แล้วก็ขอบข่ายเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็ระบุให้สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ที่ยื่นคำขอ แล้วก็จะต้องเป็นขอบข่ายที่อยู่ในใบจดทะเบียนสถานประกอบการด้วยค่ะ จี เอ็ม ดี เอ็น นะคะ ก็คือให้ระบุเลข จี เอ็ม ดี เอ็น นะคะโดยสามารถจะค้นหาเลขดังกล่าวได้จากการสอบถามไปทางผู้ผลิตจากต่างประเทศ หรือไม่ก็ค้นหาในเว็บไซต์ จี เอ็ม ดี เอ็น Agency ได้นะคะ แล้วก็หมายเหตุนะคะ ก็คือข้อความเพิ่มเติมที่ต้องการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบค่ะ ต่อไปผู้ใช้เครื่องมือแพทย์นะคะว่าจะอยู่ในกลุ่มไหนเป็น Home Use หรือ Professional Use นะคะ แล้วก็ชนิดเครื่องมือแพทย์นะคะ ว่าจะเป็น ไอ วี ดี Non ไอ วี ดี หรือเครื่องมือสำหรับสัตว์ค่ะ แล้วก็รูปแบบการจัดกลุ่มนะคะ ก็คือให้เลือกจาก หก ประเภทนี้นะคะ ว่าเป็น Single System Family Set หรือ ไอ วี ดี Test Kit หรือ ไอ วี ดี Cluster นะคะ สามารถศึกษารายละเอียดการจัดกลุ่มได้นะคะ จากประกาศสำนักงาน คณะกรรมการอาหารและยาเรื่องหลักเกณฑ์ในการจัดกลุ่มนะคะ แล้วก็ประเภทความเสี่ยงนะคะ ก็ให้ระบุคลาสความเสี่ยงนะคะว่าเป็นคลาสใดรูใดนะคะ โดยสามารถศึกษารายละเอียดได้จากคู่มือหลักเกณฑ์การจัดประเภทเครื่องมือแพทย์ตามความเสี่ยงค่ะ แล้วก็คำขอเนี้ยจะอยู่ใน Reliance Program หรือไม่นะคะ หากไม่ใช่ก็ไม่ต้องเลือกนะคะ โดย Reliance Program เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นโปรแกรมที่เราไปเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับสิงคโปร์นะคะ ว่าเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ขึ้นทะเบียนในสิงคโปร์หรือเปล่านะคะ โดยจะต้องเป็นเครื่องมือแพทย์ที่เป็นคลาสสี่หรือเครื่องมือแพทย์ประเภทใบอนุญาตนะคะ โดยสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้จากโครงการ Thailand เอฟ ดี เอ และ เอช เอช เอ Singapore Regulatory Reliance ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือให้คลิกนะคะว่าเครื่องมือแพทย์ของท่านเนี่ยอยู่ในกลุ่มใดต่อไปนี้ หากไม่มีก็ไม่ต้องกดนะคะ ต่อไปจะเป็นการกรอกในรายการ item นะคะ หากเป็นรูปแบบ System นะคะ ก็คือใส่รายชื่อผลิตภัณฑ์เข้าไปนะคะ แล้วก็คำอธิบายชิ้นส่วนขององค์ประกอบใน System เนี่ยก็ให้อธิบายไปว่าอันนี้เป็น Main Unit นะ อันนี้เป็น Accessory นะ หรืออธิบายรายละเอียดขององค์ประกอบใน System นั้นๆนะคะ แล้วก็ Identifier ก็คือให้กรอกเป็นรุ่นโมเดลหรือโค้ดผลิตภัณฑ์นะคะ หากไม่มีชื่อรุ่นนะคะ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็คือขีดมาเลยนะคะ แล้วก็สถานที่ผลิตเนี่ยก็คือให้กรอกที่ตั้งสถานที่ผลิตนะคะ ให้ครบถ้วนนะคะ ตามใน ดี โอ ซี นะคะ หัวข้อ Physical Manufacturer ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบ Family นะคะ ในรูปแบบ Family เนี่ย ในตาราง item เนี่ยชื่อผลิตภัณฑ์จะต้องเหมือนกันทุกรายการนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Family of System เนี่ย ก็เหมือนหรือคล้ายกับชื่อผลิตภัณฑ์ในหน้าคำขอค่ะ แล้วก็ Permissible Variant นะคะ ก็คือให้กรอก Permissible Variant ตามที่มีระบุในประกาศ อย.เรื่องหลักเกณฑ์ในการจัดกลุ่มเครื่องมือแพทย์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายละเอียดการจัดเตรียมเอกสารแนบในระบบ e-submission ค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นฉลากเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็คือจะให้แนบทั้งฉลากจากผู้ผลิตต่างประเทศนะคะ ถ้าเป็นผู้ผลิตในไทยก็แนบของผู้ผลิตในไทยเนาะ แล้วก็จัดทำมาเป็น artwork ฉลากนะคะ กล่องบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ติดบนกล่องผลิตภัณฑ์นี้ให้ครบทุกรายการหรือทุกโมเดลที่ยื่นคำขอ หรือจะจัดทำเป็น artwork ฉลากที่เป็นตัวแทน แล้วก็ใส่ชื่อรุ่นหรือโมเดลทั้งหมดก็ได้นะคะ โดยถ้าหากเป็น Home Use เนี่ยก็ต้องทำเป็นภาษาไทย แล้วก็ถ้าเป็น Professional Use เนี่ยก็เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ โดยจะต้อง ทำฉลากให้สอดคล้อง ตาม ประกาศฉลากนะคะ โดยรายละเอียดเนี่ยก็คือมาจากฉลากผู้ผลิต User Manual Device Description ใน Common Submission Dossier Template ได้นะคะ สามารถศึกษาแนวทางการจัดทำฉลากเพิ่มเติมได้นะคะ ที่แนวทางการจัดทำฉลากและเอกสารกำกับนะคะ ที่ลงประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น template การแสดงฉลากนะคะ ก็คือให้แสดงในกรอบสัญลักษณ์ อย. นะคะ เป็นเลข สิบสอง หลักนะคะ โดยไม่ต้องแสดงข้อความกำกับ เลยนะคะ ทั้งฉลากภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างฉลากนะคะ ว่าจะต้องมีรายละเอียดใดบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ข้อยกเว้นนะคะของฉลากนะคะว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง สามารถศึกษาได้นะคะในประกาศกระทรวงนะคะ เรื่อง ฉลาก และเอกสารกำกับนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็เอกสารกำกับนะคะก็จะเป็นพวกเอกสารที่แสดงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นะคะ เช่น ลักษณะเครื่องมือแพทย์วัตถุประสงค์การใช้ข้อบ่งใช้วิธีการใช้งานคำเตือนข้อควรระวังนะคะที่แนบอยู่ในกล่องนะคะ อาจจะเป็นพวกเอกสารกำกับหรือเป็นพวกคู่มือการใช้งานก็ได้นะคะ โดยแนวทางการจัดทำก็คือ อันนี้ก็คือจะขอให้แนบเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์จากผู้ผลิตจากต่างประเทศ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ผลิตในประเทศก็เป็นของผู้ผลิตในประเทศนะคะ แล้วก็จัดทำ artwork เอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ให้ครบทุกรายการหรือโมเดลที่ยื่นคำขอ หรือจัดทำ artwork ที่เป็น ตัวแทนของเอกสารกำกับ แล้วก็ใส่ชื่อรุ่นหรือโมเดลทั้งหมดก็ได้นะคะ หากเป็น Family System Set ก็อาจใช้เอกสารกำกับรวมได้นะคะ โดยแบ่งเป็น สอง กรณีก็คือ Home Use ก็คือให้จัดทำเป็นภาษาไทย ให้สอดคล้องตามหัวข้อที่กำหนดนะคะ แล้วก็ Professional Use เนี่ยอย่างน้อยต้องมีเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ภาษาอังกฤษที่อ่านได้ชัดเจน โดยเนื้อหานะคะที่จัดทำก็คือจะต้องนำมาจากรายละเอียด ของฉลากผู้ผลิตก็ได้ User Manual Device Description นะคะ ก็ศึกษาได้ตามแนวทางการจัดทำเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ได้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเอกสารกำกับนะคะ ว่าต้องมีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อยกเว้นนะคะ ว่าอันไหนที่แสดงแล้วไม่ต้องแสดงอีกนะคะ ต่อไปเป็นบทสรุปเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็ขอให้จัดทำโดยผู้ผลิตหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือให้จัดทำเป็นภาษาอังกฤษยกเว้นผลิตในประเทศ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะทำเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ สามารถศึกษารายละเอียดการจัดทำบทสรุปเครื่องมือแพทย์ได้ที่แนวทางการจัดเตรียมเอกสารสำหรับเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ใช่เครื่องมือแพทย์สำหรับการวินิจฉัยภายนอกร่างกายนะคะ ก็อยู่ในเว็บไซต์แล้วเช่นเดียวกันค่ะ ก็อันแรกนะคะก็จะเป็นการอธิบายสรุปภาพรวมของเครื่องมือแพทย์นะคะ หรือ overview นะคะ ก็คือให้อธิบายรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ วัตถุประสงค์ และข้อบ่งใช้หรือลักษณะเฉพาะรูปแบบใหม่ โดยรายละเอียด ของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือจะต้องมีรายละเอียดเหมือนกับหัวข้อ ในรายละเอียด device description นะคะ ก็คือจะต้องสอดคล้องกันนะคะ อันนี้จะเป็นตารางแสดงประวัติการได้รับอนุมัติการขึ้นทะเบียนหรืออนุญาตให้วางจำหน่ายในท้องตลาดและประวัติการจำหน่ายในประเทศต่างๆนะคะ ก็คือทำมาเป็นตารางอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ก็คือในตารางนั้นก็คือจะต้องมีชื่อประเทศ มีวัตถุประสงค์การใช้ มีข้อบ่งใช้ วันเดือนปีที่ได้รับอนุมัตินะคะ วันเดือนปีที่เริ่มจำหน่าย แล้วก็เอกสารที่ใช้เป็นหลักฐานนะคะ แล้วก็ขอให้แนบสำเนาใบรับรองหรือหนังสือแสดงการรับขึ้นทะเบียนในประเทศต่างๆนั้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตารางแสดงรายละเอียดการถูกเพิกถอนนะคะ ถ้ามี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ โดยก็คือให้ อธิบายรายละเอียดว่ามีประเทศอะไรบ้าง มีวัตถุประสงค์การใช้ข้อบ่งใช้ แล้วก็วันเดือนปีที่ถูกเพิกถอนนะคะ แล้วก็เหตุผลที่ถูกเพิกถอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางแสดงสถานภาพของคำขอขึ้นทะเบียนหรืออนุญาตเพื่อวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ยังค้างอยู่หรืออยู่ในระหว่างดำเนินการนะคะ ถ้ามีก็คือให้ใส่ชื่อประเทศ วัตถุประสงค์การใช้ ข้อบ่งใช้ แล้วก็วันเดือนปีที่ยื่นคำขอนะคะ อันนี้จะเป็นตารางแสดงรายงานเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์จากการใช้เครื่องมือแพทย์นะคะ ให้แนบเอกสารระบุรายละเอียดด้วยนะคะ ก็ ให้อธิบายรายละเอียดเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์จากการใช้นะคะ กับความถี่ของเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์จากการใช้นะคะ ว่ามีจำนวนรายงานจำนวนที่จำหน่ายทั้งหมดในช่วงตั้งแต่วันเดือนปีที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ กรณี ถ้าไม่มีนะคะ ก็คือให้ระบุข้อความรับรองจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยว่าไม่มีรายงานเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์จากการใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไว้ท้ายตารางนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตารางแสดงรายงาน Field Safety Corrective Action หรือ เอฟ เอส ซี เอ นะคะ โดยก็คือให้ทำเป็นตารางอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือระบุวันเดือนปีที่ทำ เอฟ เอส ซี เอ การดำเนินการแก้ไขพร้อมเหตุผลประกอบการทำ เอฟ เอส ซี เอ นะคะ แล้วก็ประเทศที่มีการทำ เอฟ เอส ซี เอ นะคะ กรณีไม่มีนะคะ ก็คือให้ระบุข้อความรับรองจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ว่าไม่มีรายงาน เอฟ เอส ซี เอ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไว้ท้ายตารางค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายละเอียดเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็คือขอให้จัดทำโดยผู้ผลิตหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์เช่นเดียวกันนะคะ จัดทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยกเว้นกรณีผลิตในประเทศก็แล้วแต่นะคะว่าจะทำเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ โดยก็คือลักษณะทั่วไป และหลักการทำงานนะคะ ก็คือให้อธิบายลักษณะทั่วไปของเครื่องมือแพทย์นะคะ ว่ามันเป็นยังไงอะไรบ้างนะคะ โดยเอกสารแนบก็คือให้เป็นเอกสารจากผู้ผลิตหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือเอกสารกำกับหรือ User Manual นะคะ ที่อธิบายลักษณะทั่วไปแล้วก็หลักการทำงานของเครื่องมือแพทย์นะคะ วัตถุประสงค์การใช้นะคะ ก็คือให้อธิบายการใช้งานของเครื่องมือแพทย์นะคะ ตามความมุ่งหมายของเจ้าของผลิตภัณฑ์ นะคะ เอกสารแนบก็ เป็นเอกสารจากผู้ผลิต หรือเจ้าของผลิตภัณฑ์เอกสารกำกับหรือ User Manual นะคะ ที่อธิบายวัตถุประสงค์การใช้ของเครื่องมือแพทย์ ข้อบ่งใช้นะคะ ก็คือให้อธิบายรายละเอียดของโรคหรือภาวะของโรค ซึ่งใช้เครื่องมือแพทย์สำหรับวินิจฉัยบำบัดป้องกันรักษาหรือบรรเทานะคะ รวมไปถึงกลุ่มผู้ป่วยเป้าหมายที่ต้องใช้งานเครื่องมือแพทย์ ที่ยื่นคำขอนะคะ เอกสารแนบก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือพวกเอกสารต่างๆเนี่ยที่อธิบายข้อบ่งใช้ของเครื่องมือแพทย์ค่ะ คำแนะนำการใช้งานนะคะ ก็คือให้อธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการระยะเวลาในการใช้ในการเตรียมนะคะ เพื่อที่จะให้เราสามารถเนี่ยที่จะใช้เครื่องมือแพทย์นั้นๆได้นะคะ เอกสารแนบก็คือเป็นพวก user manual หรือเอกสารกำกับนะคะ ที่อธิบายคำแนะนำการใช้ของเครื่องมือแพทย์ การเก็บรักษานะคะ ก็คือให้อธิบายข้อมูลจำเป็นที่เกี่ยวกับสภาวะที่เฉพาะเจาะจงสำหรับการเก็บรักษาเครื่องมือแพทย์นั้นๆนะคะ เพื่อที่จะได้ป้องกันการเสื่อมสภาพจากแสงความชื้นอุณหภูมิหรือภาวะอื่นๆนะคะ ก็เอกสารแนบก็เป็น นั่นแหละค่ะเอกสารต่างๆที่อธิบายการเก็บรักษาเครื่องมือแพทย์นะคะ อายุการใช้งานนะคะ ก็คืออธิบายอายุการใช้งานของเครื่องมือแพทย์นะคะ ว่ามีอายุการใช้งานกี่ปี กี่เดือน กี่วันนะคะ แล้วก็เอกสารแนบก็คือเอกสารต่างๆที่ มีการระบุมาว่าอายุการใช้งานนั้นมีอายุเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ข้อห้ามใช้นะคะ ก็คือให้อธิบายรายละเอียดของโรคหรือภาวะของโรคหรือกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่ควรจะใช้เครื่องมือ นี้นะคะ ก็เอกสารแนบก็เหมือนเดิมค่ะ เอกสารต่างๆที่มีการอธิบายข้อห้ามใช้ของเครื่องมือแพทย์นี้นะคะ คำเตือนนะคะ ก็คือให้อธิบายข้อมูลการแจ้งเตือนสิ่งที่เป็นอันตรายที่ผู้ใช้จำเป็นต้องทราบก่อนการใช้เครื่องมือแพทย์นะคะ เอกสารแนบเนาะก็เอกสารต่างๆนะคะ ที่อธิบายคำเตือนของเครื่องมือแพทย์ ข้อควรระวังนะคะ ก็คือให้อธิบายข้อมูลการเตือนให้ผู้ใช้เนี่ยระมัดระวังเป็นพิเศษในการใช้งานเพื่อความปลอดภัยและประสิทธิผลในการใช้เครื่องมือแพทย์นะคะ รวมถึงการกระทำเพื่อหลีกเลี่ยงผลต่อผู้ป่วยหรือผู้ใช้งาน ซึ่งอาจไม่มีผลถึงแก่ชีวิตหรือบาดเจ็บร้ายแรง แต่เพื่อให้ผู้ใช้ระมัดระวังนะคะ ก็เอกสารแนบก็เอกสารต่างๆนี่แหละค่ะที่อธิบายข้อควรระวังของเครื่องมือแพทย์ ผลอันไม่พึงประสงค์นะคะ ก็คือให้อธิบายผลอันไม่พึงประสงค์ที่ร้ายแรง เช่น ตายบาดเจ็บหรืออาการไม่พึงประสงค์ที่ร้ายแรง ที่อาจเกิดกับผู้ป่วยหรือผู้ใช้งานนะคะ หรือผลข้างเคียงจากการใช้เครื่องมือแพทย์ภายใต้ภาวะการใช้งานปกติ เอกสารแนบก็เอกสารต่างๆเนาะที่อธิบายผลอันไม่พึงประสงค์จากการใช้ของเครื่องมือแพทย์ แล้วก็การรักษาด้วยทางเลือกอื่นนะคะ ให้อธิบายการปฏิบัติหรือขั้นตอนการการปฏิบัติที่เป็นทางเลือกอื่นที่มุ่งหมายสำหรับวินิจฉัยบำบัดบรรเทารักษาโรคหรือภาวะของโรค เช่นเดียวกับเครื่องมือแพทย์ที่มายื่นคำขอนะคะ เอกสารแนบก็เป็นเอกสารที่อธิบายการรักษาด้วยทางเลือกอื่นของเครื่องมือแพทย์เนาะ รายละเอียดและสมบัติของวัสดุที่ใช้ผลิตหรือส่วนประกอบของเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็คือให้อธิบายรายละเอียดของวัสดุที่ใช้เป็นวัตถุดิบหรือเป็นส่วนประกอบนะคะ แล้วก็ให้ชี้แจงเนาะว่าแต่ละส่วนเนี่ยทำมาจากอะไร เช่นตัวเครื่องทำมาจากวัสดุเอ่อ พี วี ซี แล้วก็พวกสารหรือวัตถุดิบในการผลิตต่างๆนะคะ เอกสารแนบก็คือเอกสารต่างๆนะคะ ที่มีการอธิบายรายละเอียดแล้วก็สมบัติของวัสดุที่ใช้ในการผลิตเครื่องมือแพทย์ ข้อกำหนดเฉพาะนะคะ หรือ product specification นะคะ ก็คือจะเป็นการอธิบายรายละเอียดข้อกำหนดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ โดยมีการระบุมาตรฐานแล้วก็วิธีการทดสอบด้วยนะคะ เอกสารแนบเนี่ยก็คืออาจจะเป็นพวกโบรชัวร์หรือเป็นแคตตาล็อกหรือเป็น user manual นะคะ ที่อธิบาย product spec ของเครื่องมือแพทย์ ชื่อและที่ตั้งของสถานที่ผลิตเครื่องมือแพทย์แผนผัง flowchart ในภาพรวมของกระบวนการผลิตนะคะ อันนี้ก็คือจะให้จัดทำมาเป็นแผนผัง flowchart นะคะ ในภาพรวมของกระบวนการผลิตเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนสุดท้ายนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอกสารแนบก็เป็นแผนผังต่างๆเนี่ยแหละค่ะ ต่อไป Essential Principle นะคะ ก็คือเป็นเอกสารแสดงหลักการสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยและสมรรถนะการทำงานของเครื่องมือแพทย์และวิธีการที่แสดงถึงความสอดคล้องนะคะ ก็คือให้จัดทำตารางแสดงความสอดคล้องกับหลักการสำคัญนะคะ โดยตารางเนี่ยก็คือเป็นไปตามตารางของ ASEAN Medical Device Directive หรือเป็นของตาราง อี ยู หรือเป็นตารางสิงคโปร์ก็คือได้หมดเลยนะคะ ก็สามารถศึกษารายละเอียดการจัดทำตารางได้นะคะ ที่แนวทางการจัดเตรียมเอกสารสำหรับเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ใช่เครื่องมือแพทย์สำหรับการวิจัยภายนอกร่างกายนะคะ ก็คือจะเป็นตารางมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็คือให้ใส่มาว่าเป็นใช้มาตรฐานอะไร แล้วก็มีหลักฐานอะไรในการอ้างอิงว่าเราใช้มาตรฐานนี้ในการผลิตภัณฑ์ในการผลิตผลิตภัณฑ์นะคะ ต่อไปเป็น Summary of Verification and Validation นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารสรุปการทดสอบและการตรวจสอบความถูกต้องของการออกแบบนะคะ ก็คือจะมีทั้งในส่วนของที่เป็น Preclinical Study แล้วก็ที่เป็นส่วนของ Clinical Evidence นะคะ โดยถ้าเป็นพวก Preclinical Study เนี่ยก็คือจะเป็นพวกผลการทดสอบ Physical Test Chemical Test หรือพวก Biocompatibility ของผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับหลักฐานทางคลินิกหรือ clinical evidence เนี่ยก็คือจะเป็นพวก clinical evaluation report แล้วก็ clinical data นะคะ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามคู่มืออันนี้นะคะ แล้วก็เอกสารแนบเนี่ยก็คือจะเป็นพวก test report ของผลการทดสอบต่างๆ แล้วก็ clinical evaluation report แล้วก็ clinical data ของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ อันนี้จะเป็นหนังสือรับรองวัตถุประสงค์การใช้ข้อบ่งใช้การบรรจุ หนังสือรับรองฉลาก แล้วก็วิธีการใช้งานของผู้ผลิตหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือให้จัดทำตามตาม template นี้เลยนะคะ ก็คือให้ใส่ข้อมูลรายละเอียดมาตามนี้นะคะ ก็คือที่เป็นดำๆไม่ต้องไปแก้นะคะ ก็คือแก้ตรงที่เป็นที่เป็นตัวอักษรสีแดงๆนะคะ ก็จะมี template แบบฟอร์มก็จะมีอยู่ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเอกสารรายงานการจัดการความเสี่ยง ก็คือจะต้องให้ปฏิบัติตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่เก้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ โดยก็คือให้จัดทำมาเป็นในรูปแบบของรายงานเนาะ โดยก็คือจะต้องมี สาม หัวข้อหลักๆนะคะ ก็คือจะต้องมีแผนการจัดการความเสี่ยง การจัดการความเสี่ยง แล้วก็รายงานการจัดการความเสี่ยงค่ะ ก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่แนวทางที่แจ้งไปแล้วข้างต้นนะคะ ต่อไปก็เป็นเอกสารวิธีการทำลาย การทำให้สิ้นสภาพ หรือการขจัดของเสียที่เกิดขึ้นภายหลังการใช้งานนะคะ ก็คือ ก็ให้อธิบายวิธีการทำลายมานะคะ เอกสารแนบก็คือเป็นเอกสารต่างๆ ที่อธิบายวิธีการทำลาย การทำให้สิ้นสภาพ หรือการขจัดของเสียที่เกิดขึ้นภายหลังการใช้งาน อันนี้จะเป็นหนังสือรับรองคุณภาพการผลิตนะคะ ถ้าเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็คือขอหนังสือรับรองคุณภาพการผลิตของ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า หรือ จี เอ็ม พี เครื่องมือแพทย์นะคะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็คือเอา ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ได้ค่ะ โดยหนังสือรับรอง ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า หรือ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เนี่ยต้องไม่หมดอายุนะคะ แล้วก็ต้องมีขอบข่ายที่อย่างน้อยแสดงว่าผลิตเครื่องมือแพทย์ที่ยื่นขอขึ้นทะเบียนค่ะ หนังสือรับรองแสดงประวัติการจำหน่ายเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็ให้จัดทำตาม template แบบฟอร์มนะคะ ก็คือให้ใส่ชื่อผลิตภัณฑ์และก็ accessory ที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะ ถ้าไม่ใส่ไม่ครบก็ให้เป็นตามเอกสารแนบเนาะหรือ see attachment แล้วก็ใส่เข้ามา หากมีรุ่นก็ต้องใส่ชื่อรุ่นให้ครบทุกรายการด้วย เทมเพลตแบบฟอร์มก็มีอยู่ในหน้าเว็บไซต์แล้วเหมือนกันค่ะ หนังสือรับรองแสดงความปลอดภัยของผู้ผลิตหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือให้ทำตามตามเทมเพลตของกอง ก็ให้ระบุชื่อผลิตภัณฑ์ แล้วก็ accessory ให้ครบทุกรายการนะคะ ก็มีดาวน์โหลดเทมเพลตที่เว็บไซต์แล้วเช่นเดียวกัน หลักฐานการอนุญาตจากหน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจกำกับดูแลเครื่องมือแพทย์ในต่างประเทศที่อย.รับรองนะคะ ก็คือจะเป็นสำเนาหนังสือรับรองหรือหนังสือแสดงรับการขึ้นทะเบียนหรืออนุญาตให้วางจำหน่ายแล้วในประเทศต่างๆนะคะ เช่นของในอเมริกาก็จะเป็น ไฟว์ เทน เค นะคะ ของ ที จี เอ นะคะ มันก็จะเป็นเอกสารที่หรือของยุโรปก็จะเป็น อี ซี Certificate นะคะ ของ ที จี เอ นะคะ ก็คือที่จะหาได้จากในเว็บไซต์ของ ที จี เอ หรือของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เอกสารแสดงการทดสอบความปราศจากเชื้อในกรณีผลิตหรือนำเข้าเครื่องมือแพทย์ ปราศจากเชื้อ เอกสารแนบก็คือจะเป็นพวกผลการทดสอบความปราศจากเชื้อของผลิตภัณฑ์ที่ยื่นทุกรายการนะคะ หรือผลการทดสอบความปราศจากเชื้อที่เป็นตัวแทนผลการทดสอบนะคะ เอกสารแสดงการทดสอบหรือการสอบเทียบในกรณีที่เป็นเครื่องมือแพทย์ที่ใช้สำหรับวัด ก็คือจะเป็นผลการทดสอบหรือรายงานผลการสอบเทียบที่สรุปว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยผ่านการทดสอบ แล้วก็มีหนังสือชี้แจงเกณฑ์การตัดสินผลสรุปของผลที่ผ่านการทดสอบด้วย Declaration of Conformity นะคะ หรือที่เรียกว่า ดี โอ ซี เนาะ ก็คือให้จัดทำตามเทมเพลตแบบฟอร์มของกองควบคุมเครื่องมือแพทย์ แล้วก็ให้ใส่ชื่อผลิตภัณฑ์แล้วก็ accessory ให้ครบทุกรายการนะคะ หากผลิตภัณฑ์เป็นกลุ่มเดียวกันใช้มาตรฐานเดียวกันก็สามารถระบุมาใน Declaration of Conformity หนึ่งฉบับได้นะคะ ก็สามารถศึกษาแนวทางการจัดทำ Declaration of Conformity ได้นะคะ ที่แนวทางการจัดทำ ดี โอ ซี แล้วก็ดาวน์โหลดเทมเพลตได้ที่หน้าเว็บไซต์เช่นเดียวกัน แนวทางการจัดทำก็อยู่ในเว็บไซต์แล้วเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของ Declaration of Conformity นะคะ ก็คือให้แก้ตรงที่เป็นตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตรงพารากราฟแรกนะคะ ที่บอก we แล้วก็จุดๆๆว่าเป็นชื่อบริบริษัทอะไรนะคะ แล้วก็ as the product owner หรือ as the physical manufacturer นะคะ Letter of authorization นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือต้องเป็นไปตามเทมเพลตแบบฟอร์มที่กองเครื่องมือแพทย์กำหนด ระบุชื่อแล้วก็ผลิตภัณฑ์แล้วก็ accessory ให้ครบนะคะ ดาวน์โหลดเทมเพลตแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์เช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นหน้าตาของ Letter of Authorization ค่ะ ขอบคุณค่ะ